ฟังอีกรอบก็ได้ คือผมไม่เคยฟังของดูไว้นะครับ อันนี้จะเป็น react ของผมนะครับยังไม่เคยฟังเลยนะครับ เห็นไหมไม่ขึ้นสีแดงเลยเห็นปะ เย็ดเค เย็ดเคโคตรเฟี้ยวไอ้เหี้ย เฟี้ยวจริงน้องเย็ดเคพี่เฉินกู
ดูไว้ yeah เจอกับดี to the bill เหมือนมึงปีน to the hill ที่พวกมึงเปียวพวกกูชิวกูจะเคี้ยวคิดจะเล่นกับปีศาจร่างกายมึงมีขาดเก่ามาจากไหนพวกกูแค่เอาตีนกวาดให้พวกมึงดูไว้ดูไว้เก่งนั้นลับหลังไม่ใช่วิธีที่กูใช้ให้พวกกูดูไว้ดูไว้เอาไปกับพวกกูแนะนำให้พวกดูไซเหี้ยคำที่พูดมาจบมาแจ้งที่มึงใช้ลับหลังมึงเสือกมาบอกจะเอาประเทศที่ไม่มีดูไว้
เฮ้ยลุกมาเต้นหน่อยแล้วไอ้สัตว์ ดูไว้ เดี๋ยวนี้เฉินติดหล่อแล้วไอ้เหี้ย
ตอนแต่แก๊งกูไปทำให้ฝูงควายหนักกระบาลกูไม่เคยคิดว่าแก๊งกูเป็นศูนย์กลางจักรวาลส่งข้ากูดูเด่นนะพวกกูยืนกลางแจ้งเอาชื่อกูแปะไว้ที่ไหนทุกคนแม่งแย่งกันซื้อห้างตีกันเถอะพวกมึงจะพวกมึงมึนตามแข้งไอ้พวกน้ำลายที่เอามาแพร่มเดี๋ยวมันก็แห้งตามพื้นตอนกูเห็นที่พวกมึงชนนึกว่าสนามชนไก่เดี๋ยวกูหักปีกบอลใส่แบ็คกูเห็นพวกมึงปากดีสนุกสนานกันใหญ่เดี๋ยวมึงเจอสี่คนใหม่แก๊งกูชื่อแก๊งกูยิ่งใหญ่อย่าเสือกเอาไปสะบด DW ให้พวกมึงเอาไปสะกดพวกกูเดือดดาลจะเตาไฟกระดกที่ทัดเทียมกับพวกกูมันมีแต่เงาในกระจกกับดี
ติดหล่อแล้วดูดิ ติดหล่อแล้วเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเคสี่คนใหม่
to the bill เหมือนมึงปีน to the hill ที่พวกมึงเปียวพวกกูชิวกูจะเคี้ยวคิดจะเล่นกับปีศาจร่างกายมึงมีขาดเก่ามาจากไหนพวกกูแค่เอาตีนกวาดให้พวกมึงดูไว้ดูไว้เก่งนั้นลับหลังไม่ใช่วิธีที่กูใช้ให้พวกมึงดูไว้ดูไว้เอาไปกับพวกกูแนะนำให้พวกมึงดูไซ
มันโคตรมันเลยอะ โคตรชอบเลยตอนร้องว่าดูไว้ดูไว้อะ
ที่กูมาอยู่ตรงนี้ได้เพราะใจกูทุ่มแบบซูเพล็กจนเบรกกูแตกกูลุยแหลกพวกกูแห่รุมเตะจนมาดูเจ็บดูแสบพวกกูลงแขกแจก bullet มายุ่งกับดูไว้กูไล่มึงกลับไปแดกดูเมกพวกกูเดือดเลือดร้อนละอุเผากระดูกละลายไม่มีอะไรมาหยุดวีรกรรมพวกกูมันสุดบรรยายมีแก๊งมากมายมันผุดขึ้นเป็นดอกเห็ดก็พวกกูนี่แหละคือตัวจุดประกายกูบุกทำลายใหญ่มีแก๊งมากมายมันผุดขึ้นเป็นดอก
เย็ดเค ส่งหล่อ <laughs> เย็ดเค เฮีย โคตรเฟี้ยว ช็อตนี้
สี่
เห็ด
คืออันนี้คือร่างนี้คือตอนโดนผู้หญิงทิ้งนะรู้ปะเนี่ย
เดือนแล้วคาบ
คือร่างเนี้ย คือร่างนี้ตอนโดนผู้หญิงทิ้งนะ รู้ปะ
ก็พวกกูนี่แหละคือตัวจุดประกายกูบุกทำลายอย่างศัตรูจมมึงล้มลงรูหัวมึงคงฟูดูทรงคงจะโดนรุมจนงุนงงกูชนมึงลงไปจนมุมทุกคนเขารู้ดีว่าวอซิตี้นี่ใครเป็นคนคุมกูตะเบงคำรามจนพวกมึงเซ็งรำคาญแม้แต่บรรดานักเลงยังยำเกรงมันนานกูเดือดเต็มอาการเตรียมเลงกระบาลล้มเกมกระดานอย่าแปลกใจทำไมพวกกูถึงเป็น
ริอเรมากครับลุง
เจอกับดี to the bill เหมือนมึงปีน
ตำนาน
to the hill ที่พวกมึงเปียวพวกกูชิวกูจะเคี้ยวคิดจะเล่นกับปีศาจร่างกายมึงมีขาดเก่ามาจากไหนพวกกูแค่เอาตีนกวาดให้พวกมึงดูไว้ดู
เฮียแม่งเพลงแม่งมันว่ะไอ้สัส เฮียแม่งมันจริงอ่ะ
16
ไว้เก่งนั้นลับหลังไม่ใช่วิธีที่กูใช้ให้พวกกูดูไว้ดูไว้เอาไปกับพวกกูแนะนำให้พวกมึงดูไซเหี้ยเดี๋ยวประธานที่พวกกูเชื่อมึงรู้ดีแน่เพราะกูมันร้อนเพราะปากขนองเพราะกูจะเชื่อทุกเมื่อที่แกงเพราะพวกกู
เดี๋ยวผมจัด 8 บาร์ลงสวนเลยพี่เพลงระเบิดทีวี
หน้าอย่างเฮียตอนต่อยเขาในแวนอะ
ไปกับพวกกูแนะนำให้พวกมึงดู
ท่าเท่นะ <laughs> ดูหน้าเด็กสัตว์ เอามีเบิร์ดด้วยเหรอไหนไว้เบิร์ดวะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวประธานที่พวกกูเชื่อมึงรู้ดีแน่เพราะกูมันร้อนเพราะปากขนองเพราะกูจะเชื่อทุกเมื่อที่แกงเพราะพวกกูพร้อมมาเก็บติสักในเก็บประวัติมึงดูด้วยมึงก็ได้แต่เออในตอนที่พวกกูชู
ไหนมันวะ มันมีด้วยเหรอสัตว์ ไหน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 ย้อนดูก่อนไอ้เหี้ย
พวกกูมันสุดบรรยายไม่แกจนเบรกกู
ไว้
กายกูบุกทำลายอย่างศัตรู
2 นาที 50เหรอ2 นาที 5เหรอเอาไอ้เหี้ยไม่ใช่2 นาทีเหรอไหน
เที่ยวที่พวกมึงเปรี้ยวพวกกูชิวกูจะเคี้ยวที่จะเล่นกับปีศาจ
อ๋อนี่ไงเหรอนี่ไงเหรอ
ร่างกายมึงมีขาด เอามาจากไหน ที่จะเล่นกับปีศาจร่างกายมึงมีขาดเอามาจากไหนพวกกูแค่เอาตีนกวาดให้พวกมึงดูไว้
ไอ้สัตว์ กูต้องนั่งสังเกตไหมเนี่ยไอ้เหี้ยว่าเห็นไอ้เบิร์ดเนี่ย
ดูไว้เก่งนั้นลับหลังไม่ใช่วิธีที่กูใช้ให้พวกกูดูไว้ดูไว้ไปกับพวกกูแนะนำให้พวกมึงดูไซเฮียเดี๋ยวประธานที่พวกกูเชื่อมึงรู้ดีแน่พวกกูมันร้อนพวกปากกันนอนพวกกูจะเชื่อทุกเมื่อที่แกงพวกกูพร้อมมาเก็บจริงสั่งในเก็บประวัติมึงดูด้วยมึงก็ได้แต่เออในตอนที่พวกกูชูถ้วยกูให้พวกมึงดูไว้พวกก็บอกกันหน้ามึงเปรียบกับควายกันดูใครวันไหนกูเปิดอติก็อย่ามาบอกพวกกูไรห้ามไม่ดูที่มันเดินทางไม่ดูซ้ายแต่พวกมึงพวกก็เข้ามาจัดจะเอาสักวันกับกูมาพวกเศษขยะก็ไม่อยากจะมองเอาไงได้หมดถ้าไม่อยากจะลองตำแหน่งพวกกูไม่อาจจะครองเข้าใจชะสติมันคงไม่ดีที่เลือกมาตีกับพวกกูชีวิตมึงคงไม่มีคุณค่าที่สร้างกันดีแต่มันดูยกกันมาให้หมดถ้าพวกมึงอยากมาชิงเชื่อใน
เย็ดเค เหี้ยช็อตนี้แม่งสุดจริงว่ะ
DW ที่พวกมึงศรัทธาจริงเป่าสมองมึงไหลต่อให้กูหลับตา
ติดหล่อซะแล้ว ไม่เคยดูนะเนี่ยใส่หน้ากากไปหนึ่งที มับ
ใส่กันหมดสถานกับดับคาเต้เหมือนมึงปีน to the hill ที่พวกมึงเปรี้ยวพวกกูชิวกูจะเคี้ยวที่จะเล่นกับปีศาจร่างกายมึงมีขาดเก่ามาจากไหนพวกกูแค่เอาตีนกวาดให้พวกมึงดูไว้ดูไว้เก่งนะลับหลังไม่ใช่วิธีที่กูใช้ให้พวกมึงดูไว้ดูไว้เอาไปกับพวกกูแนะนำให้พวกมึงดูไซเฮีย
เย็ดเค เย็ดเค เฮีย ความฝันของผมอ่ะคือจำชื่อดูไว้ทั้งหมด ยากว่ะ
ดูไว้
ฝันแล้วกัน
เก่งนะลับหลังไม่ใช่วิธีที่กูใช้ให้พวกกูดูไว้ดูไว้เอาไปกับพวกกูแนะนำให้พวกมึงดูไซเฮีย เจอกูทำพวกมึงคลานพังงาทวัดกันตามสภาพระดับพวกกูมันสูงชันพวกมึงแค่ทางระนาบและแน่นอนก็คือกำแพงที่ไม่มีทางจะข้ามกูทราบว่าแกก็คือศัตรูที่ไม่มีทางจะข้ามเมล็ดพันธุ์กันตอนนี้บานสะพรั่งมาเจอกับกูมึงสูญพันธุ์หรือไม่ก็อัมพาต
เย็ดเค สนับว่ะ
กูดูดิไอสัตว์หมาตัวไหนที่มันยังจะซ่ามันกล้าหือ
เย็ดเค
3 เดือนแล้ว
เวลาที่เจ้าป่าอาละวาด
ที่กูเห็นทำเป็นเก่งจิตกากพวกที่แม่งดีแต่ปากทำได้อย่างพวกกูไป
เย็ดเคโคตรเฟี้ยวไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเกียร์มันโคตรหล่อ
งั้นทุก skill มาสกรรมทำพวกมึงสิ้นสกุลที่มึงพูดเหมือนกูแทงแต่กูไซ
ไอ้เฉินแม่งเท่จัด เย็ดเค
คำว่าพ่ายแพ้เป็นสิ่งเดียวที่กูไร้ไม่จำเป็นต้องพูดมากมีแต่หมัดที่กูใช้พวกกูยิ่งเป็น
ไม่เป็นหนึ่ง
คำว่า
อันนี้อูรุส
บานสะพรั่งมาเจอกับกู
อ๋อนี้พอด
สูญพันธุ์หรือไม่ก็อัมพาต
กูดูดิไอสัตว์หมาตัวไหนที่มันยังจะซ่ามันกล้าหือเวลาที่เจ้าป่าอาละวาด
ที่กูเห็นทำเป็นเก่งจิตกากพวกที่แม่งดีแต่ปากทำได้อย่างพวกกูไหม
งั้นทุก skill มาสกรรมทำพวกมึงสิ้นสกุลที่มึงพูดเหมือนกูแทงแต่กูไซ
คำว่าพ่ายแพ้เป็นสิ่งเดียวที่กูไร้ไม่จำเป็นต้องพูดมากมีแต่หมัดที่กูใช้พวกกูยิ่งใหญ่กันมานานมึงจงจำใส่กระบาลชื่อของพวกกูคือดู
อาริกาโตะ
เชีย
ไว้ไว้
โครงกระดูกไอ้สัตว์โคตรเฟี้ยวไอ้เหี้ย
ดูไว้ไว้
เหี้ยตำนานอะไอ้สัตว์ ตำนานยังคงอยู่อะไอ้นั้นน่ะหัวกะโหลกเนี่ย เยอะจัด
ไอ้ที่นี่คือแฟมิเลียสตรีมันคิดและดูดีอะกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า JK City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลุงหมาที่เข้าข้างว่าตนไม่